สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster ผมนะ วันนี้จะมาทำการ reaction กับคลิป Animation vs Minecraft Short เราเดินทางมาถึงตอนที่ ยี่สิบเจ็ด กันแล้วผมนะ ซึ่งเป็นตอนสุดท้ายของซีรีส์ Animation vs Minecraft กันแล้ว ใครจะไปเชื่อผมนะ ผมดูตั้งแต่ตอนแรก มายันตอนที่ ยี่สิบเจ็ด กับผมนะ เออ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนซีรีส์นี้อย่างดีมาตลอดผมนะทำให้ผมนี่ทำมาเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงตอนสุดท้ายของตอนนี้ นี่คือคลิปล่าสุดของ Channel Alan Baker ครับผมนะ ลงไว้เมื่อเดือนที่แล้ววันที่ ห้า มีนา ยังไม่มีอะไรเลยซีรีส์อื่นด้วยนะ นี่คือคลิปที่ใหม่ที่สุดยังไม่มีอะไรใหม่กว่านี้เลยผมนะ เราเดินทางมาถึงสิ่งที่ใหม่ที่สุดของ Channel นี้กันแล้ว นะครับผมนะ โอเค งั้นเราก็อย่าให้เสียเวลามาดูกันตอนสุดท้ายผมใส่เสื้อนี้มาด้วยนะ เสื้อที่ซื้อมา จะ react ตอนสุดท้ายทั้งทีต้องใส่ชุดอย่างเป็นทางการ งั้นก็มาดูกันกับตอนที่มีชื่อว่า Monster School โรงเรียนมอน โอเคมา อุ้ย ตกใจกระโดดออกมา โอ้ลอยเน่สีแดงระวังของผมนะ โอ้โห ของจริงนี่ fall damage ตายไปแล้ว what the มันก็โรงเรียนจริงๆแหละ Monster School <laughs> โรงเรียนปีศาจเลย โล่งลงมาในห้องเก็บของมา โอ้โห monster จริงๆครับผมนะ Ender Creeper อะไรอยู่กันครบเลยครับผมนะ Wither Witherlet เออ อยู่กันบานเชียเออ ผมคนธรรมดาครับ เอาไม่ว่าอะไรใช่ไหมอ่าโอเคนึกว่าจะโดนเล่นแล้ว ค่อยชั่วแมงมุมมีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ตัวไฟ โอ้กริงดังโอ้จบอ้าว เฮ้ย ไอ้นี่มัน Original Minecraft ผมจำชื่อแม่งไม่ได้ แต่หลายคนน่าจะรู้จักกัน สตีฟปะ <laughs> เฮ้ยนาย ไปนู่น อ่า ผมแบบผมไม่เกี่ยวนะ เออ แบบไป อืม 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 มาอ้าวไปไหนล่ะ ไปไหน มีพลังจิตด้วยไปไหน อย่า อย่าเกียจค้านการเรียนไปเรียน บอกอะไรวะ What the fuck โอ้โห มีโต๊ะมีอะไรพร้อม มีซอมบี้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่คนชราอืม โอเค นักเรียนทุกคน what the โหมุมนี้เลยเหรอ บทเรียนแรกนะ การแอบเข้าข้างหลัง what <laughs> นี่นะ มันจะต้องอย่างนี้ไว้วะ what the <laughs> โอ้โห มีการสอนภาคสนามนี่ แยกร่างออกมาสอนเลย อย่างนี้ก็ได้เหรอ เออ ดูนะนี่ บิงอย่างนี้นะ บิงได้เหรอ <laughs> บิงยังไงจาน <laughs> โอเคมาทีละคน โอเค นี่คือการเข้าหลังของโอโด เอาตายหาเลยนะ อ๋อไม่กลับมาที่เดิม <laughs> ทำอย่างนั้นมันไม่ได้เรื่อง มาใหม่ อ่า โอเค ทุกคนลอง นี่คือสอนวิธีการลอบฆ่ามนุษย์ใช่ไหม <laughs> โอเค โดดมาจะอ่อนนะ อืมไม่ได้เลือกสักคน มีใครโปรพอไหมอืมต้องนี่ creeper บอกเดี๋ยวผมเองผมระเบิดตู้มันก็ตายวูดว่าตูมตายเป็นไง แต่ผมก็ตายเหมือนกัน <laughs> อืมก็ได้นะ อืม <laughs> อ่ากลับมา <laughs> ระเบิดแล้วกลับมา อ่าต่อไป กะโหลกธนูครับผมนะยิงจากระยะไกลสิครับปลอดภัยสุดแล้วอ้าวอ้าวอ้าวอะไรวะเนี่ย เจ็บปะอ้าวว้าวอ้าวว้าวว้าวก็โดนสิครับ <laughs> อ้าวเดี๋ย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 วไอ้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  ว้าวแล้วก็ต้องโดนเออถ้าจะเอาระยะไกลมันต้องโดนในทีเดียวเข้าใจไหมไม่โดนเลยความแม่นคืออะไรไปอัปเดตมาใหม่ แมน <laughs> ตัวไฟบอกเน่เดี๋ยวพี่จะยิงให้ดูแน่ ยิงไฟ เป็นไงล่ะเอื้อราตาย อืมแหลมแหลมแหลม บอกแล้วดูเพ่ ตัวกระดูบอกนี่นี่ <laughs> ใจเย็นอย่าเพิ่งหัวร้อนโอ้ไอตัวนี้มาทหารกระโหลกดำตบลื้อเลยโอ้โห โหดมากเอง <laughs> อ่ะซอมบี้เด็กทำไงอ่ะจะดูความเร็วเอจี ดูความพลิ้ว กังฟูดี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  <laughs> นี่ก็แยกร่างไหมเขาตบเรื่อยๆ <laughs> เออผมตัวแดงผมไม่ฆ่าคนผมไม่ฝึกได้ไหมผมไปแล้วบายอ้าว น่า โอ๊ยอ้าวชิบเป่งใจเย็นก่อนโอ๊ยอะไรทำไมโอ๊ยอย่าใจเย็นผมแค่ <laughs> ทำพลาดอ้าวกลับมาอีกคน เออผมไม่เข้าได้ไหม <laughs> เอออยู่ท้ายๆแถวเอาไว้มาโว้ ตัวน้ำตาผมนะทำไงออกรุ่นก่อนแล้วก็วุ๊บทำอะไรแอบแอบดูอ่ะว่าโอ้โหมึงจะแอบเนียนมากเลยเนี่ยตัวเบลเลอร์เธออ้าวมึงก็ไม่เห็นด้วยเหรอนี่แน่อืม โอ้โนมันรู้ใช่มันก็รู้สิตัวเบลเลอร์หายมาเลยสะท้อนง่ายๆเลยเพราะมันเห็น <laughs> แมงมุมมันทำอะไร อือหือ what the heck <laughs> โคตรพริ้วจืบอาจารย์เงียบโอ้โห โคตรสยอง ความโปร <laughs> โอ้ยตัวนี้ อืมปิ้วตุ้มตายง่ายๆเลย เอ็งโปรอยู่แล้วบอสซะ <laughs> โอเค โอ้ปริงก็มา ทำอะไรได้ปริง โอ้ยโอ้ยทะลุมากัดหน้าตายมันแรงงั้นเลยแหละปกติ <laughs> เอนเดอร์บอกเฮ้รู้กันปึ๊บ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 ไม่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บบลิงบลิงปึ๊บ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 ความเร็ว อย่าโอ้ยเวทเวทอ้าวอ้าวอ้าวเวทกรรมโอ้ยอ้าวอ้าวอะไรฟะเอนเดอร์มันกาจังในเกมยังเก่ง อ่าสีแดงบอกอ้าวเอาจริงเหรอ เร็วเออถ้างั้นก็ก็เคยอัดกับเพื่อนบ่อยๆแต่ว่าจะให้ฆ่าคนเลยนี่ว่าอะไรวะ โอ้มีการบูลลี่ในห้องเรียนอะไร <laughs> เออไม่ได้เรื่องได้ราว อืมกลับมา แมงแมงบูลลี่ผมอาจารย์ จานเห็นไหมเนี่ยไม่เห็น <laughs> นี่คือเกรดของแต่ละคนว้าวโอ้ย creeper A บวกเลยเหรอ ระเบิดตูมตายเมื่อกี้เห็นเกรด creeper อยู่ A บวกใช้ได้ A creeper สูงสุดเหรอแรงสุดว่างั้นแดง F จานไปหาลูกผมมาจากไหนเนี่ย <laughs> แย่ขำขำขำอือหือแปลว่า creeper ที่สะใจสุดใช่ไหมตูม A บวก อันที่สองการวิ่งนะ อ่าฝึกวิ่งมาราธอนยายเรื่องวิ่งตัวน่าจะเหนือกว่าซอมบี้ยังจะเร็วกว่าตัวอีกเนี่ย <laughs> What the fuck เอาอะไรมึงบูลลี่ก็ทำไมเอ แค่ตูไม่ใช่ monster มันต้องบูลลี่อย่างนี้เหรอ เอนเดอร์บอกอ่ะจับมือโอ้ขอบคุณมากเอนเดอร์อ้าวไหววัด อ้าว ตูไปทำอะไรให้ก็เองเป็นคนไงก็ make sense อยู่หรอกแต่แบบ เราอยู่ร่วมกันไม่ได้เหรอ acrobatic เอความคล่องแคล่ว ในความปากัวชั่วตุเคโอ้โห แม่งบูลลี่ตุยแล้ว <laughs> ต่อไป การว่ายน้ำต้องกด spacebar รัวๆอย่าลืมอย่ารัวๆโอ้โห creeper creeper <laughs> ว่ายกลับหลังโอ้โห ทำไมมอนโรงเรียนนี้มัน pro ปกติปะวะ pro กว่าตัวที่เราเห็นในเกมธรรมดาอีก <laughs> เดินไปเดินมาไอ้นี่แม่งแบบมีการศึกษา <laughs> ต่อไปการทำอาหาร monster ต้องเรียนการทำอาหารด้วยแหละโอ้ยไม่ไม่ไม่เอาพังหมด อืม F ทุกอัน นะ แล้วก็ทำอาหารก็ F อีกนะ creeper นี่เกรดดีมาตลอดเลยเว้ย <laughs> ถ้าตกครบทุกอันนี่จะโดนไล่ออกไหมเนี่ยได้ อะไรต่อไปทดสอบสุดท้าย team race อ๋อวิ่งแข่งเป็นทีมอ่ะทีนี้มันต้องห้ามบูลลี่แล้วปะเรียบร้อยจัดทีมให้พร้อม อืมสุ่ม random โอเค ฟึบก็ตามนี้แต่โรงเรียนนี่เฟี้ยวจริง มา แบ่งกันเป็นเท่าไหร่สี่ทีมอ่านี่เอนเดอร์อยู่โกลห้ามบูลลี่นะแพ้นะเว้ยบอกให้เย่อ้าว แมนอะไรเล่า ดูถูกจังเลย ไม่ใคร นี่นับถือตัวเลยโอ้ อะไรเลย อืมเห็นประตูอยู่ข้างบนนั้นนะผมเนี่ยอาจจะอ่าเขาไปกันแล้วเว้ยว่าโอ้โหเดี๋ยวบลิงมา แล้วจะนับคะแนนยังไงนี่มีตุ๊กตาทองให้ด้วย โอเค คือ ทีมไหนตัวแทนของทีมไหนถึงก่อนก็ชนะได้ไงโอ้โห โอ้ ค่อนข้างไกล จะมาวางไว้ตรงนี้ใครมาหยิบได้ก่อนชนะอะไรแบบนี้ โอเค ready อืมวางไว้แล้ว โอ้ย what the fuck ทำอะไรอ๋อเป็นตัวขัดขวางไม่ผ่านไปได้บินได้อีกเหรอ เยอะไปไหมเฮียสตีฟ <laughs> อ่า ระหว่างที่เราจะขึ้นไปแล้วต้องฆ่าคนไปด้วยสมแล้วที่เป็นแบบทดสอบ การฝึกสอบของ monster อู้โอ้โหเร็ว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 มันตบกันตั้งแต่แรก สีแดงบอกอืม อืมเราไม่เกี่ยวจะกลับเลยหรือเปล่า <laughs> ไม่จำเป็นต้องไป พยายามกับเขานี่ กลับดีกว่าบาย <laughs> ปล่อยมันแข่งกันไปเอ๊ะแต่ว่าเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอะไรเอ๊ะอืมอ้อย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 อ๋อเพื่อนร่วมทีมสีเหลืองร่วงนี่ แบบอืมมันก็บูลลี่เราไปเยอะแต่อืมช่างมันไปดีกว่า <laughs> มันบูลลี่เรามาเยอะรู้ซะบ้างโอ้ เจอผู้คนนะผมนะตอนนี้ต้องแอบลอบฆ่าเนาะอ๋อนี่แอบไปเงียบๆโอเคได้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 ไม่รู้ตัวไม่รู้ตัวโอเค อาจจะอ่าอ่าตู้มาไว้วัดฟัก <laughs> มันยิงทิ้งเลยเหรอ โอเคสีแดงบอกไม่รู้ไปแล้วมันจะขึ้นไปได้เหรอมันอยู่สูงมากไม่ใช่เหรอ <laughs> มา ปีนขึ้นมา หัวชอเพื่อนตูไปไหนกันหมด จะมาช่วยเดี๋ยวนี้โอ้โหเป็นไงล่ะมันจะขึ้นไปยังไง อืมใช้หมอง นั่งมาธิ อืม ทีมสีเหลืองมาผมนะเอามันก็ไปหาเรื่องเขาเขาแอบกันหมดมีนี้มาหาเรื่องอะโดนกระทืบตายทั้งทีมโอ้ยโอ้ยอืมสีแดงบอกอืมยังไงดี จะไปช่วยมันเด้อ เออเรามีธง สีเหลือง ผ้าสีเหลืองโอ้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  จิ้มแล้วจะแพ้อะไรเรามันนี่ชั่ว เพลงพระเอกขึ้นทันทีสีแดงบอกมาช่วยแล้วเพื่อนร่วมทีม แม้เราเจอกันไม่นานแต่ว่าตู้สีเหลืองมา เฮ้ยยุ่งนะอ๋ออ๋อดูสากลับมา จะไปทันเขาเหรอไม่ใช่เขาไปถึงไหนกันแล้วโอ้ คนบินได้ ทำไงดี เออก็ยิงดิมีธนูก็ยิงขึ้นไปดิคนอื่นเขาไม่ถึงอ่าโอเคโอเค <laughs> ขยอ โดนไหมความแม่นไม่มีไอตอนฝึกสอนเขายืนนิ่งๆยังยิงไม่โดนเลยนี่บินอยู่โอ้ยชีวิต <laughs> อืมเฮ้ย นี่ไงไปวัด <laughs> กลับด้านวัดแล้วยิงโดนวัด <laughs> นี่คือเทคนิคอะไรเนี่ย ฮะ ได้ไงวะ <laughs> ยิงด้านนี้แล้วโดนได้ไงวะ สีแดงบอกเออมันเป็นเทคนิคเทคนิคอะไรวะ <laughs> มันทำได้จริงไหมเนี่ยเอ้ยแท็กไหม ไม่เอาไม่สน เนี่ยมันก็เป็นซะอย่างเนี้ยตัวไม่ค่อยอยากจะกลับมา <laughs> โอ้โหอยู่กันบาน แล้วพวกคนอื่นมันไปกันได้ยังไงวะเนี่ย เยอะมากในรอบนี้ดูดูแอบดูแอบเอนเดอร์เอาจริงเอต้องไล่ตบทีละตัวได้สบายนี่ไงว้า มันไม่กลัวกันเลยเว้ย เดินมาดื้อๆเลย อืม นี่อะไร <laughs> ทำอะไรได้ อ่าเย็บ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 อ้าว โอ้ what เย็บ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 ว่า what <laughs> รูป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 ว่า what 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 <laughs> เกิดอะไรขึ้นทำไมรูปด้วยขนนกแล้วเก่ง อ่า เอา อืม <laughs> โอเคเด่น อันนี้ผมไม่เก็ตนะผมเนี่ย <laughs> ว่ามันคืออะไร โอ้ ว่ายน้ำ โอ้ยพวกหานี่มีเพื่อนร่วมทีมที่ลอยได้ ก็เลยจะลอยไปง่ายๆอย่างนี้ แล้วฝั่งเรามีไหมเหมือนจะไม่มีใครลอยได้เลย ไป อ้าวเฮ้ยมึงปาไปงั้นได้ยังไง ไม่ไม่ไม่อะไรเราโอ้ยชิต <laughs> ทำไมอ่ะ อืมทำกับเพื่อนอย่างนี้ โอ้อ้าว อ๋อ นี่แหละ ที่ตัวเลงอยู่แหละ โอ้ แล้วก็ไปกัน โอเควู้บอกแล้วพลังสไปเดอร์แมนมัน โอ พี รัวแล้วก็ตบแม่มด้วย เย้เหวี่ยงไปก็เหวี่ยงมา สีแดงบอกอะไรล่ะ โอ้โห ทีมเวิร์กเริ่มมาผมนะตอนนี้เอ้ยไปไหนชัวร์นี่เออกลายเป็นว่ามีแมงมุมนี่โกงครับผมนะ เพราะว่ามีสไปเดอร์แมน เหวี่ยงได้เรื่อยๆ เรารู้กันนะผมนะ พวกไอเทมเหวี่ยงไปเหวี่ยงมานี่ โอ พี สุดในเรื่องนี้ โอ้โอ้ ตั้งแต่เบ็ดตกปลาแล้ว แล้วก็หูเหวี่ยงมาได้ก่อน โอ้ยเวรกรรม อ้าว ฝั่งนู้นมันก็มีแมงมุมเหมือนกันละ อ้าว ปล่อยฉันนะ ไปเลยเพื่อน ไม่ต้องสนใจฉัน ได้ อ้าว เฮ้ย <laughs> ตัวล้อเล่น เอ๊ะ อ้า นะ เออ แต่ว่ามันก็ช่วยเราไว้เยอะ อ้าว อ้าว <laughs> เฮ้เอลไอ้ดูแมง โอ้โอ้ย เต็มหัว มาช่วยแล้ว โอ้โห พลังแห่งมิตรภาพ โคตรโชเนน ไปไม่เป็นไรนะ อื้อหือ มา เอาเฮ้ย มันขึ้นไปแล้วจ้าตามไป สีฟ้าก็มาผมนะ ตอนนี้ชิงกันระหว่างสีฟ้าสีเหลือง ชุบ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 อืม การยิงแบบกลับด้านโดนเข้าไป แล้วก็เหวี่ยงลาก่อน โอ้ อ๋อ ไก่ตัวไฟที่มีเรื่องกันก่อนหน้านี้ <laughs> ลาก่อนหนู ใครคือผู้หัวเราะคนสุดท้าย โอ้โห อย่างเท่ อ่า เอาไป เย่ นี่ทีมชนะตบมือ เย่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 อืม thank you มากเพื่อนเอ๋ย อืม กอดกัน อืม ทีมเวิร์กเรามาสุดยอดจะเอา เดี๋ยวจะไปไหนกันหมด อ๋อ ว้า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 มาทำอะไร โอ้ ทำไมเลย เออ คือเนี่ย ฉันอยากกลับไปตรงนั้นเนี่ย ช่วยหน่อยได้ไหม อืม เออ ได้ได้อ่ะ <laughs> บลิง โอ้โห บลิงบลิง แล้วก็ห้อยลงมา อืม เป็นยังไง แล้วก็ขึ้นไป โอ้ย ช่วยเหลือกันก็เลยโห พาเราไปด้วย เอาพวกเองไม่ต้องไปก็ได้ เดี๋ยวแล้วพวกเองจะตามมาทำไม เองก็อยู่นี่แหละของเองไป อ๋อไอ้พวกนี้ยังตบกันอยู่เลยนะ <laughs> เอองั้นเราก็มาต่อกันไหมเฮ้ยนั่นของฉัน แล้ว อืมเอาคืนมา เอออะไรฮักอย่ากลัวดิ อุ้ย อย่าชั่ว ลุยกันต่อสองคนนี้อืมโอ้ยมันมีพลังมากกว่าฮักบอกอืมขังดูไม่ได้หรอกตบ <laughs> ตบบล็อกนั้นก็ได้แล้วบล็อกที่แข็งที่สุดใน Minecraft ฮักนี่ของจริงครับผมนะ มานี่เอาออกไปแล้วก็ใส่อันนี้ไว้ what the fuck นี่ฉันและเพื่อนฉันมาแล้วโอ้โหทีมการเดียนแห่งอเวนเจอร์ใช่แล้ว คิงส้มบอกอะไรนักหนาอืม นี่อะไรเรานี่เนี่ยนี่เนี่ยคอนทอใช้ได้ชึบโอ้โหเหวี่ยงมาเฮ้ยว่าไงสีส้มลุกขึ้นมาเอ้าโอ้เชิด อืมว้าใช้วิธี blink เอาหืมเอนเดอร์นี่พลังประโยชน์มาก tag team และสามคนนี้ถึงกับมาช่วยเราด้วยถือว่าดีมากเอาวะนี่แมงมุมจับไว้แล้วการ tag team ของทีมเหลืองเออเวียงไปฮัก นี่แหละทีมอเวนเจอร์ของจริงอือเจอกาเตนอส <laughs> อะไรเล่าอุ้ยโอ้โหเอนเดอร์พา blink มาโอ้โหไม่รู้ตัวดิทุบเข้าไปดิอุ้ยอ้าวโอ้ อะไรนี่ อืมเชฟเปลี่ยนบล็อกอืมเอาบล็อกนี้มาโหบล็อกนี้มันหนักมาก แข็งกว่าด้วยสึกยาอุ้ยเต็มเต็มคาง คางหักตายไหมเนี่ย เย่เย่ โอ้เหนื่อย <laughs> เอ้ยสีแดง thank you เออไม่เป็นไรโอ้ย แล้วก็นี่เพื่อนร่วมทีมสีเหลืองตู วัดอ้าว <laughs> ตูไปเอาบล็อกนี้มาโอ้แล้วก็จบตรงนี้นะติดตามตอนต่อไปไม่รู้จะมาตอนไหนครับผมนะโอเคแล้วนั่นคือการ reaction ตอนสุดท้ายตอนที่ยี่สิบเจ็ดครับผมนะขอบคุณทุกคนที่ติดตามซีรีส์นี้มาจนจบครับผมนะถือว่าสนุกสนานกันไปตอนนี้เราก็ทำได้แค่รอตอนต่อไปจะมาผมนะ ผมอาจจะทำซีรีส์อื่นก่อนในระหว่างนี้ผมนะ reaction ก็ถ้าเกิดว่าใครมีอะไรแนะนำก็บอกผมในกล่องคอมเมนต์แล้วกันนะผมนะ ก็อาจจะดูพวกซีรีส์อ่า Animation animator อะไรแบบนี้เพราะว่าทุกท่านก็บอกผมมานะว่าไอเนื้อเรื่องที่เกี่ยวกับภาพบนเสื้อผมเนี่ยมันเป็นของซีรีส์อื่นของท่านอลันเบเกอร์ เออผมอาจจะไปหาดู อันนั้นต่อก็ได้เพราะตอนนี้เราจบกับ Animation vs Minecraft กันแล้วผมนะจะมีอะไรต่อก็ไว้ติดตามดูแล้วกันก็ขอบคุณที่ตามชมมาตลอดผมนะขอบคุณทุกคนมาร่วมชมกันใครชอบคลิปนี้ก็ไลค์แชร์แล้วก็เม้นเพื่อเป็นกำลังใจผมตรงนี้ผมนะถ้าเกิดใครอยากดูผม live reaction อะไรแบบนี้อีกก็ลืมกดไลค์กันเยอะสวัสดีครับ Goodbye หน่อย Good night.